หนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมภาษาอังกฤษ Around me สาม เล่มนี้ จัดทำขึ้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นการเรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ผ่านตัวละครด้วยการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ในรูปแบบบทกลอนและเกม โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาเสริมเทคนิคภาษาศัพท์เฉพาะวิชาให้มากขึ้น นอกจากนี้นักเรียนจะได้ฝึกการเขียนพยัญชนะในภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานการเขียนที่ถูกต้องในระดับต่อไป ตามนโยบายการขับเคลื่อนการศึกษาไทยให้เดินหน้าเข้าสู่การศึกษายกกำลังสอง ผู้เรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูคลิปวิดีโอในหนังสือเรียนได้สองตำแหน่ง ดังนี้ หนึ่ง หน้ารองปก จะดูคลิปวิดีโอของหนังสือได้ทั้งหมด สอง ในแต่ละบทเรียนที่ปรากฏ คิว อาร์ Code วิธีการใช้หนังสือเล่มนี้ นักเรียนสามารถเข้าบทเรียนในรูปแบบการสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งจะได้ฟังและฝึกปฏิบัติตามสำเนียงเจ้าของภาษา ในสแกน คิว อาร์ Code ทำได้หลายรูปแบบ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้อง iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ